สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับดับทุกหลัก ปกติชุดนี้มันจะมีสองสูตรนะวันนี้อาจารย์ทำได้ทีละสูตรเพราะ ยังไม่ค่อยว่างครับค่อยๆโพสทีละสูตรวันที่แล้วก็ดับอยู่ทั้งสองสูตรนะครับดับทุกหลักล่างนะ วันนี้ก็ดูไปสูตรเออวันนี้ดูสูตรนึกอาจจะสองสูตรเดี๋ยวแต่ว่างก็จะทำมาต่อนะครับ แล้วก็การเอาไปใช้นี่รับผิดชอบตัวเองนะครับเพราะอาจารย์บอกตรงๆว่าไม่รู้ว่า หวยจะออกตัวไหนนะ แต่ใกล้เคียงที่สุดวันนี้ฟันตรงศูนย์ ห้าให้วิ่งศูนย์กับห้าที่ออกหนึ่งห้าเนี่ยนะ เมื่อก่อนเขาให้ศูนย์ ห้าออกห้าศูนย์ วันที่ผ่านมาให้ศูนย์ ห้า หนึ่ง แต่ว่าไป สรุปจุดเดียวศูนย์ ห้า ดับสิบหน่วยล่างนะหก ออกสองสามนะครับ คนที่เล่นเสียหรือไม่ได้บางงวด ที่ปากไม่ค่อยดีนะครับกรุณา ดูอย่างเดียวครับอย่าเอาไปใช้นะครับความใจเสาะของคุณนี่ ถ้าจะเอาอย่างเดียวก็ไปไอ้พ้นๆเลยนะมันไม่เหมาะกับคุณนะครับไปทำงานที่คุณถนัดกว่านี้นะอย่ามาเอาเงินกระเป๋าคนอื่นครับ คนอื่นก็อยากจะเอาเอาเงินในกระเป๋าคุณนั่นแหละครับคุณอย่าฝันหวานว่าจะเอาของเขาง่ายๆนะ แต่ยิ่งใจเสาะยิ่ง ขี้บ่นไม่ดูให้ดีๆ เวลางวดที่เข้าก็ไม่เอานะอย่างในห้อง วี ไอ พี เหมือนกันครับบ่นบ่นอยู่ ใจเสาะนี่ไม่ต้องสมัครเข้าไปนะครับ ใจเสาะเล่นเหมือนเด็กขายของก็ไม่ต้องไปนะครับเพราะอาจารย์ไม่รู้จริงนะบางทีก็ให้ แต้มเดียวบางทีขาดอยู่แต้มเดียวแต่ตัววิ่งก็เข้านะ แต่ตัวใกล้เคียงมันก็อยู่นะหนึ่งนะนะแต่อาจารย์ไม่ได้จับให้ครับ ทุกคนเล่นหวยก็ต้องจับเพิ่มแต้มลดแต้ม นะครับ สามนี่ ออกแปดเก้าครับ งวดที่สิบดับแปดออกสองศูนย์ นะ ถ้าอาจารย์พูด ตอบกลับเดี๋ยวหาว่าบ่นอีกนะแต่บางคนนี่คอมเมนต์มาที่ช่องนู้นนะอาจารย์แอด หวยรัฐลาวนอยนะ แต่ต้องปิดคอมเมนต์เลยแบบรำคาญนะ อาจารย์ไม่กลัวแต่ว่า มันน่ารำคาญครับให้ไปแล้วนี่ ไอตอนที่ถูกก็เงียบนะแต่พอโดนดอแอกอหน่อยก็ โวยวาย เออไปเอาอย่างอื่นครับอย่ามาเอาหวยเลย เจ้ามือเขาอยากเอาเงินคุณก็ได้เปรียบกว่านะ สิบเจ็ดดับสิบหน่วยล่างห้าออกเก้าเจ็ดครับ ห้าดับสิบหน่วยล่างออกแปดหนึ่ง สิริเขานู่นแล้วก็ขอพักสักระยะหนึ่งอีกบอกว่าเห็นคอมเมนต์แล้วเขา สงสารเขาก็รับไม่ได้นะรำคาญหรือ เป็นห่วงจน นั่นแหละขอนั่งดูใกล้ๆห่างๆไม่ก็ จะไม่ค่อยพูดด้วยละ อาจารย์ก็ต้องลุยคนเดียวไปก่อนนะครับ งวดที่ยี่สิบสามดับสี่ออกเจ็ดเจ็ด งวดที่ยี่สิบสี่ดับเก้า ออกสองสอง งวดที่ยี่สิบห้าดับหนึ่ง ออกสองสี่ ที่ยี่สิบหกครับดับห้าออกหกสี่ จุดนี้มีพลาดอยู่สองงวดนะ แล้วมันก็ดับต่อ ต่อไปนี้มาดูข้อมูลอาจารย์ก็ดูแบบเล่นๆขำๆนะครับอย่าเอาไปใช้จริงนะ อาจารย์ขี้เกียจ มาฟังคำกล้ำกรวนนะ อุตส่าห์คัดให้แต่พอพลาดก็โดน อาจารย์ก็จะเอามาลงให้เรื่อยๆครับดูก็ดูไป คอมเมนต์ก็นานๆเปิดสักทีนึง นะจนอาจารย์ ถึงเวลา เต็มที่ถึงจะเปิดอีกครั้งหนึ่งถ้าปากแมวกันอีกก็ปิดไปอีก นะจะมาดูข้อมูลแต่จะมาเอาร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์แนะนำนะไอ้ไปโทรหาผอ.กองสลากนะครับตอนนี้ก็พิมพ์สลากเพิ่ม ทีละร้อยสองร้อยล้านฉบับเนี่ย นะ โทรไปตามผอ.บ้างคืนกำไรให้กับลูกค้านะ มีเลขใดเลขเด็ดมั่งงวดไหนโทรไปเลยครับ แต่ถ้าดูแล้วมาเที่ยวบ่นให้อาจารย์ เสียกำลังใจแบบนี้ให้ไปโทรหาผอ.โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องมาดูตรงนี้นะครับไม่ต้องไปดูอีกช่องหนึ่ง หรือถ้าให้ดีก็ดู ประมาณ บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีนะครับนั่นแหละ เดี๋ยวก็จะได้เห็นตัวเดียวชุดเดียวนะ ตามนั่นแหละครับ ที่สิบหกครับดับสองออกห้าหก เก้า ออกหนึ่งแปด วันที่สี่สิบแปดดับเก้าออกหนึ่งสี่ สี่สิบเก้าดับแปดออกสี่ห้า ห้าสิบดับศูนย์ออกหนึ่งเจ็ด นี่ครับ เนี่ยรูดไปนะรูดไปอาจารย์รูดไปดูไปเรื่อยครับ มีฝรั่งมาไอ้พวกแขกหรือในช่องนู้นมาคอมเมนต์ว่า you spend time time too much บอกเราจะ ใช้เวลาเยอะเกินในการบรรยาย ไอ้นี่ก็โง่นะไอ้แขกพวกเนี่ย มันเอาแต่ได้เหมือนกันนะพวกนี้เห็นแก่ตัวนะ บางคน มันก็ น่าจะรู้ว่า YouTube เขาต้องการพื้นที่โฆษณา ถ้ามาชักรูดเรียว รวดเดียวจบเนี่ย เขาจะเอาที่ไหนมาโฆษณา เขาลงทุน เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะ มหาศาลเลย หกสิบเจ็ดครับดับห้าออกศูนย์เจ็ด ดูไปครับคนที่มาใหม่นะส่วนคนที่ดูเก่าแล้วรู้แล้วก็ไม่ต้องบ่นนะครับ น่าเบื่อบางคนที่บ่นว่านั่นนะ เห็นแก่ตัวเพราะว่า รู้แล้วไม่ให้คนอื่นรู้ ในงวดที่เจ็ดสิบห้าดับพลาดครับออกหกหนึ่ง ก็ดับต่อแล้วก็มาพลาดงวดที่เจ็ดสิบเก้าออกแปดสาม เนี่ยต่อจากนั้นก็ดับหมดนะครับดับอยู่ เนี่ยนะ วันนี้ดับหนึ่งนะครับงวดนี้ดับหนึ่ง วันที่ หนึ่งพฤศจิกาหกห้านะครับดับหนึ่งนะ เนี่ย ให้ดูเล่นๆครับอย่าไปใช้จริงไงเดี๋ยวโดน กินจะมาบ่นอีกครับ ดูพอขำๆนะครับ โอเคนะครับทุกคนอยากถูกหวยใจต้องนิ่งครับ เจ้ามือก็ไม่ได้โง่ที่จะให้ถูกบ่อยๆนะ อาจารย์ก็พยายามที่จะ คำนวณเลขให้ดีๆโอเคนะครับสวัสดีครับ